สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขอให้เหมือนกับผ่านพ้นไปด้วยดี หรือว่ามีในสิ่งที่เหมือนกับตั้งมั่นตั้งใจและเหมือนกับผ่านพ้นไปทุกอย่างนะครับได้ดีกว่าเดิมประมาณนี้ ไพ่ใบแรกก็เลยมาทำนายกันเลยในเรื่องของไพ่ Three of Wands นะครับหรือว่าไพ่ของสามไม้เท้าทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูท่านว่าเหมือนกับไพ่สามไม้เท้าใบนี้เหมือนสิ่งหนึ่งที่เป็นความรักที่ผ่านกันมาเนี่ยมันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่อยู่มาเห็นไหมครับถือดอกไม้ เฝ้ารอความรักอดทนกับการที่ มีให้แก่กัน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าปัญหาเรื่องความรักของชาวราศีธนูกับคนที่คุณรักเนี่ยเหมือนคุณสองคนเหมือนกับยังมีความรู้สึกที่คิดถึงกันยังมีความรู้สึกที่ยังรอกันยังนึกถึงกันอยู่ยังเหมือนกับรอที่จะพูดคุยรอที่จะติดต่อรอที่จะมอบความรักให้กลับมาเลือกกันเหมือนเดิมฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าสามไม้เท้าอาจจะมีทางเลือกคนอื่นครับอาจจะมีทางเลือกคนอื่นหมายความว่ามีคนใหม่เข้ามาให้เลือกเขาไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่านะครับเขานอกใจเขาเลือกคนอื่นหรือว่ามีการที่ ทิ้งคุณไปโดยการที่ไม่สนใจปัญหาทิ้งปัญหาไว้กับคุณนะครับไปเลือกการงานไปเลือกการเงินไปเลือกชีวิตอื่นปล่อยคุณไว้อยู่คนเดียวปล่อยคุณไว้กับปัญหาต่างๆแต่สามไม้เท้าหมายความว่าความรักความคิดถึงที่มีต่อกันเนี่ยมันยังคงอยู่เหมือนกับความรู้สึกที่สิ่งดีๆที่สวยงามสร้างกันมาวันและคืนที่สร้างกันมานั่นเองชั้น Three of Wands หรือไพ่สามไม้เท้าหมายความว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยชาวราศีธนูท่านเหมือนกับคนที่อยากจะบอกคนที่คุณรักว่าวันและคืนที่สร้างกันมาไม่มีค่ากับเธอใช่ไหม เพราะไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ6ถ้วยความที่เหมือนกับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเคยมีความสุขเคยมีการเฉลิมฉลองเคยมีการพบเจอสิ่งดีต่อกัน ชั้น6ถ้วยหรือ Six of Cups หมายความว่าคุณอยู่กันมาก่อนอยู่กันมานานรักแรกพบอยู่กันมาตั้งแต่เหมือนกับรักแรกเริ่ม รักเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่เกิดตั้งแต่อดีตอยู่กันมานานนั่นแหละ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าความ6ถ้วยหมายความว่าความรักที่สนิทสนมความรักที่มีสิ่งดีต่อกันมาความรักที่มีความสุขต่อกันมา6ถ้วยครับ มีคนนึงดื่มเหล้าดื่มความรักดื่มความหลงมีคนคนนึงหลงผิดมีคนคนนึงเข้าใจกันผิด ชั้น6ถ้วยหมายความว่าความรักที่มีการนอกใจหรือหลอกลวงหรือโกหกหลอกลวงหรือเข้าใจกันผิดกันไปเนี่ย มันคือ6ถ้วยคือรอวันที่จะกลับมามีความสุขดังเดิมรอวันที่จะกลับมาแก้ไขปัญหาดังเดิมนั่นเองครับ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ไม้เท้าและ6ถ้วยใบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลในเดือนธันวาคมวันที่1ถึงวันที่15ธันวาเนี่ย ชาวราศีธนูท่านที่เลิกราหรือปัญหาความรักหรือปัญหาชีวิตใดๆก็ตาม จะมีการกลับมาคืนดีจะมีการกลับมาพบเจอจะมีการกลับมาแก้ปัญหา รอวันที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่รอวันที่จะกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งรอวันที่จะกลับมาเป็นสิ่งดีๆเป็นความรักอีกครั้งนั่นเองครับฉะนั้นหลายคนคงรักและคิดถึงคนที่คุณรักอยู่ถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน3เดือน6เดือนเนี่ยอาจจะมีการแชร์คลิปนี้หรือส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณรักหรือพูดหรือบอกหรือกระทำนะครับดีกว่ารอทำแล้วเจ็บทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำและเสียใจนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าใครก็ตามที่ทำแล้วหรือรู้สึกว่าเหมือนกับทนมานานเจ็บมานานรอมานานแล้วเนี่ย6ถ้วยกับไพ่3ถ้วยใบนี้หมายความว่าใครก็ตามที่เลิกราคนรักไปเกิน6เดือนหรือเกิน3เดือนหรือว่าตัดสินใจว่าจะพอแล้วเนี่ย6ถ้วยคือพลังงานการที่กลับมาตั้งตนกลับมาดื่มกลับมามีความสุขในที่ของเรากลับมาอยู่ในที่ของเรานั่นเองครับ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบที่3เนี่ยชาวราศีธนูท่านในช่วงของเดือนธันวาคมวันที่1ถึง15คือการเริ่มต้นชีวิตที่ดีขึ้นการได้รับโอกาสจากความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ความไว้วางใจกับการที่มีคนรักมีคนช่วยเหลือมีคนเมตตามากมาย ฉันเด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups เป็นที่เห็นภาพของคนหนึ่งที่เขาไม่กลับไปแก้ไขเขาไม่กลับไปซ่อมแซมเขาไม่กลับไปกับความรักที่มันเจ็บความรักที่มันพังทลายหรือความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วนั่นเองครับ ฉัน Page of Cups หรือเด็กถือถ้วยก็เลยทำนายว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมวันที่1ถึง15เนี่ยชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่มีสิ่งดีเข้ามาครับมีการเริ่มต้นชีวิตที่ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับความรักดีๆเข้ามาเรื่องของการเมตตาอุปถัมภ์หลายคนมีเรื่องของการที่เมตตามหานิยมด้วย ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านมีชีวิตที่มีการเงินนะครับสมหวังมีโอกาสสมหวังมีโอกาสได้รับพรอันประเสริฐมีโอกาสได้รับของขวัญวันเกิดคำอวยพรวันเกิดที่ผมทำนายให้เลยว่าสิ่งดีๆชีวิตดีๆของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่1 ถึง 15เนี่ยหรือเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะเกิดสิ่งดีแก่คุณคุณจะเกิดความรักใหม่ๆสิ่งใหม่ๆชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของการงานการเงินความรักนั่นเองครับมันคือการตั้งต้นใหม่มันคือการเริ่มต้นชีวิตที่ดีมันคือการมองเห็นสิ่งดีที่คุณสร้างขึ้นมาใหม่แล้วไม่ต้องกลับไปซ่อมแล้วแต่ใครก็ตามที่เลิกราคนรักหรือมีปัญหาคนรักเนี่ย เด็กถือถ้วย ทำนายแบบนี้นะว่าคุณสองคนถ้าเกิดเลิกราไปไม่เกิน 3-6 เดือนที่ผมพูดไปครับเด็กถือถ้วยจะมีการกลับมาซ่อมแซมถ้วยที่มันแตกจะกลับมาซ่อมแซมแก้วที่มันร้าวเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าพอเขาเห็นชาวราศีธนูท่านเนี่ยเริ่มมีความสุขเริ่มยิ้มเริ่มมีความดื่มด่ำเริ่มมีการงานการเงินชีวิตที่ดีผมทำนายแบบนี้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในวันเดือนปีเกิดคุณเนี่ยจะเกิดการเงินที่ดีจะเปิดการงานที่จะเกิดการดวงชะตาที่ปรับเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีมันก็เลยทำให้คนรักที่เลิกรามีปัญหากันไปเนี่ยกลับมาเด็กถือถ้วยครับกลับมาขอยืมเงินกลับมาขอโอกาสกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาขอความช่วยเหลือกลับมารักษาหัวจิตหัวใจกันเพราะพระเด็กถือถ้วยหมายความว่าคนที่เป็นเด็กรักแรกเริ่มรักแรกพบคุณสองคนเหมือนกับรักแรกพบคู่แท้เจตชาติอะหรือรักแท้ของกันและกันรักที่ผ่านอะไรกันมานาน รักอดีตรักเก่ารักแรกพบที่มันเสียกันไปไม่ได้มันต้องกลับมาเจอกันมันต้องกลับมาพบกันมันต้องกลับมาจุมพิตหรือมอบความรักแท้ห่วงใยช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นเองครับแต่ใครก็ตามที่รู้สึกเหมือนกับเจ็บเพราะการนอกใจเนี่ย ไพ่สามดาบหรือ Three of Swords ใบเนี้ยใครที่รู้สึกเจ็บปวดเสียใจมานานทุกข์มานานไม่อยากจะกลับไปแก้ไขกลับไปเจ็บปวดแล้วเนี่ย 3 ดาบใบนี้ครับบอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณกลับไปรักคนที่คุณรักเถอะกลับไปปกป้องคนที่คุณห่วงใยดูแลคุณกลับไปอยู่ความรักที่คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บไม่ต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็ได้นะ เพราะ Three of Swords กับไพ่3ดาบหมายความว่าการเข้าใจกันผิดการทำร้ายจิตใจการมีปัญหาเรื่องความรู้สึกความเสียใจกันหนักมากอย่ากลับไปทำร้ายกันเลยอย่ากลับไปเสียใจกันเลยอย่ากลับไปเจ็บอีกเลยระหว่างคุณ2คน ชั้น Three of Swords หมายความว่าการใครคนหนึ่งรู้สึกเจ็บมานานเกิน3ครั้งหรือนอกใจเกิน3ครั้งหรือเลิกลาหรือนอกใจกันไปแล้วมันครั้งเดียวเกินจะพอเนี่ย3ดาบอย่ากลับไปทำร้ายตัวเองนะครับให้เลือกที่จะอยู่กับคนที่รักดูแลห่วงใยปกป้องเรามากกว่าคนที่ทำเราเจ็บทำเราเสียใจ นะครับถ้าเกิดคนที่เขาทำร้ายคุณจริงเขาเป็นรักคุณจริงเนี่ย เขาจะกลับมาแก้ไขเขาจะกลับมารักษาเขาจะกลับมากอดคุณกลับมาจุมพิตคุณเหมือนผมนายให้เองกลับมาเป็นรักแรกพบเองแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เลิกลากันไปเดือน3เดือน6เดือนก็ปล่อยความเจ็บปล่อยความทุกข์ปล่อยปัญหาต่างๆแล้วทำและเริ่มต้นใหม่หรือทำชีวิตตัวเองใหม่ทำชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิมดีกว่าประมาณนี้ครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นไพ่ของ7เหรียญครับดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยมีไพ่ของการที่เริ่มมีทรัพย์สินเริ่มมีเงินเข้ามา ผมเรียกว่ารายได้ของชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย รายรับค่อนข้างจะดีครับอะไรที่มันมีปัญหาขัดแย้งเรื่องหนี้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงาน เงินไหลมาเทมาหมายความว่าอะไรมันเริ่มฟื้นฟูมันเริ่มได้รับรายได้มันเริ่มได้รับสินทรัพย์ได้รับโชคลาภได้รับลาภลอยได้รับการช่วยเหลือสิ่งดีที่เข้ามาในชีวิตบนทางเดินชีวิตของคุณที่ไปข้างหน้า ซึ่งใครก็ตามที่สูญเสียหรือพังอ่ะมีปัญหาความรักล่ะ7เหรียญหมายความว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากไปหรือทะเลาะกันไปอ่ะเขายังคิดถึงสิ่งที่ผ่านกันมาอยู่เขายังคิดถึงวันที่สร้างกันมาอยู่วันนี้อาจจะมองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นวันนี้อาจจะทำร้ายกันเลิกลากันไปครับจะ7เหรียญหมายความว่าถ้าเกิดรักคิดถึงกัน ยังมีสิ่งต่อกันมา3ดาบกับ7เหรียญ แก้ไขความเจ็บแก้ไขความทุกข์หยุดทำร้ายกันได้แล้วนะ7เหรียญคือการค่อยๆพูดจาค่อยๆทำสิ่งดีให้คนที่เรารักมันยังไม่สายเกินที่จะรักกันครับชั้น7เหรียญหมายความว่าการส่งพลังงานดีๆส่งคลิปนี้ไปหาเขาคุณอาจจะใช้การกระทำดีๆ ถ้าเกิดคุณยังทำได้อยู่ถ้าเกิดคุณยังรักษายังแก้ไขได้อยู่ แก้ซะด้วยการทำสิ่งดีให้คนที่คุณรักด้วยการมอบพลังงานดีๆให้กับคนที่คุณรักเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองครับ ชั้น7เนี่ยคือการส่งพลังงานลบๆออกไปสิ่งไม่ดีจะผ่านไปสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนครับและไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ1ดาบ ทำนายชาวราศีธนูหลายท่านเลยว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องชีวิตชะตาชีวิตช่วงไหนก็ตาม1ดาบมันจะจบในช่วงของปีนี้มันจะจบในช่วงของวันเดือนปีเกิดของชาวราศีธนูคือการตัดทุกข์ตัดความเสียใจตัดความเจ็บปวดตัดความช้ำใจ และ1ดาบครับ มีความสุขเข้มแข็งผ่านพ้นปัญหาด้วยมือของเราด้วยการกระทำของเราด้วยตัวของเราและมีความสุขมากกว่าเดิม ชั้น1ดาบหมายความว่าคุณผ่านพ้นชะตาผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความเสียใจ เพราะคุณเจ็บมาเยอะเพราะคุณเสียใจมาเยอะเพราะคุณต่อสู้หรือพยายามแก้ไขปัญหามาโดยตลอดครับสุดท้ายพอคุณตัดแล้วเนี่ยชีวิตของคุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตที่ดีมีความสุขมีข่าวดีได้รับโอกาสความรักมากมายจากคนรอบข้างจากคนที่ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีท่านมีโอกาสพบเจอรักแรกพบเพื่อนแนะนำการงานทางไกลทางโซเชียล และเด็กถือถ้วยคือมีการที่รักเมตตาอุปถัมภ์นะครับเขาเรียกว่าอะไรเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ แต่ใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปอย่างที่บอกไปครับคุณเลือกที่จะตัดใจคุณเลือกที่จะเจ็บตัดทุกข์แต่คนรักที่เลิกลาไปมีการกลับมาเพราะพอเขาเห็นว่าคุณตัดความรักพอเขาเห็นว่าคุณตัดใจพอเขาเห็นว่าคุณผ่านพ้นปัญหามีความสุขมีชีวิตที่ดีแล้วเนี่ย เขาก็เจ็บนะที่เสียคุณไปเขาก็เจ็บนะที่คุณตัดเขาได้แล้วครับ ฉะนั้นมาดูไพ่ของ3ใบนี้ของชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับว่าเป็นเช่นไรกันบ้างหลายคนขอดูที่ไพ่ The Chariot ก่อนเลยได้รับการปกป้องชีวิตของคุณค่อนข้างจะมีความสำเร็จหลายๆคนมีอนาคตมีทางที่ดีมีคนรักที่ดีมีคนเข้ามาช่วยเหลือดูแลธรรมชาติคัดสรรความรักที่ห่วงใยซึ่งกันและกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันจริงๆผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีธนูช่วงนี้คุณได้รับการปกป้องจากคนรักผู้หลักผู้ใหญ่การเจอหนทางที่ดีของคุณและประสบความสำเร็จประสบชัยชนะไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องการงานการเงินคุณจะประสบความสำเร็จและเห็นทางหนทางที่ดีหนทางที่ไปข้างหน้าผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นทุกอย่าง ฉัน The Chariot คือการพบเจอความรักจากการเดินทางการโซเชียลทางกายการงานเพื่อนแนะนำแต่เป็นรักที่ปกป้องช่วยเหลือดูแลคุณเป็นคู่ที่เข้ามาเหมือนกับนำพาให้คุณเจริญก้าวหน้า นะครับประสบความสำเร็จและเป็นรักแรกพบด้วยนะเป็นรักที่จริงใจเป็นรักที่ เหมือนกับกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันด้วยประมาณนี้เหมือนกับปกป้องกันรักกันคู่ชีวิตกันนั่นแหละประมาณนี้ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาครับไพ่สี่ดาบขึ้นมาหมายความว่าใครก็ตามที่เลิกลากันไปเนี่ยอยากให้ลองสงบจิตสงบใจก่อน ฉันใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปผมขอทำนายแบบนี้กันว่าส่วนใหญ่ที่เลิกลากันไปไม่เกิน3เดือน6เดือนเนี่ยจะมีการเบรกแค่นั้นเองมันไม่ได้เลิกกันนะ มันคือการหยุดพักมันคือการพักไปคิดพักไปทบทวนผมเลยทำนายว่าใครก็ตามที่เลิกลากันไปเพิ่งเลิกเพิ่งลาเนี่ยจะมีการกลับมาแก้ไขจะมีการกลับมากอดคุณจะมีการกลับมารักคุณถ้าคุณยังรักแล้วก็รอเขาอยู่ถ้าคุณยังไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงถ้าคุณยังไม่หายไป ถ้าคุณยังรอเขาอยู่ยังไงเขาก็จะกลับมาครับแต่ใครที่เลิกลาคนรักไปนานแล้วเนี่ย มีไพ่ของ The Hermit เข้ามา การกลับมาขอมองการกลับมาคิดถึงการกลับมาเสียดาย ฉัน The Hermit หมายความว่าโอกาสที่ดีๆในชีวิตที่เขาได้จากคุณเนี่ยมันมากมายครับเขาเลยมองเห็นคุณตลอดเวลาเขาคิดถึงคุณตลอดชีวิต The Hermit ก็ได้มีการกลับมาขอความช่วยเหลือขอผลประโยชน์แอบมองแอบส่งติดต่อเพราะไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามครับคนรักของชาวราศีธนูที่มีปัญหาหรือเลิกลากันไป จะกลับมาคิดได้จะกลับมาหาคุณแต่อยู่ที่ว่าทันหรือเปล่าจะกลับมาไม่รู้ว่าสายเกินไปหรือเปล่าที่จะรักกัน นะครับฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ของ5ไม้เท้าหรือ Five of Wands ทำนายความรักของชาวราศีธนูในเดือนธันวาคมเลยว่าเหมือนการต่อสู้ของคุณเนี่ย บทสรุปความรักของคุณชะตาชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม สุดท้ายรักแท้หัวใจของคุณรักแท้ไม่แพ้สิ่งใดครับก็ได้ต่อไพ่ของชุดนี้คือการที่คุณผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นความเจ็บเพราะรักดีๆเพราะหัวใจดีๆเพราะหัวใจแห่งรักแท้เพราะการกระทำด้วยความจิตใจที่มีเมตตาอุปถัมภ์และรักของคุณนั่นแหละมันจะนำพาให้คุณผ่านพ้นการเจ็บปัญหาชีวิตไปด้วยดีปัญหาที่เจอเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปแล้วมันจะเหมือนกับ เขาเรียกอะไรชัยชนะประสบความชัยชนะอะไรประมาณนี้ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีธนูกันดีกว่านะครับว่าเป็นเช่นไรกันบ้าง ไพ่10เหรียญนะครับหรือ Ten of Pentacles ทำนายความรักของชาวราศีธนูท่านเลยว่าเหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยยังมีความรักที่อบอุ่นห่วงใย ก็ตอบว่าเขายังคงรู้สึกถึงการที่เป็นครอบครัวกัน โอกาสเยอะมากที่จะกลับมาเพราะ10เหรียญมันคือการที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กอ่ะมันเป็นรักแรกพบมันเป็นรักแท้มันเป็นความมั่นคงความเข้าใจกัน ชั้น10เหรียญหมายความว่าคุณค่าที่คุณมีต่อกันเนี่ยกลับไปมอบให้กันกลับไปรักษากันกลับไปเชื่อใจกันอีกสักครั้งหนึ่งอะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่เคยเสียใจที่เคยทำร้ายกันไป กลับมา10เหรียญได้นะกลับมามั่นคงกลับมาเชื่อใจกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาทำดีกลับมารักกันมากอีกครั้งหนึ่งได้นะถ้ารักกันมากพอถ้าดีกันจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเขายังใช้อารมณ์อยู่แบบนี้เลิกรักกันไปเกิน6เดือนหรือเกิน1ปีแล้วเนี่ย มันคือการทำอารมณ์มันคือการทำเจ็บ มันคือการที่ทำให้ความทุกข์ความเสียใจความทรงจำดีๆเนี่ย มันพังทลายไปครับ ชั้น6ดาบหรือ Six of Swords หมายความว่าเขาอาจจะรู้สึกเจ็บเสียใจในภายหลังถ้าเกิดต้องสูญเสียกันไปถ้าเกิดต้องเลิกกันไปจริงๆเขาจะวิ่งตามความฝันของคุณเขาจะวิ่งตามความรักดีๆของคุณเขาจะวิ่งตามสิ่งดีๆที่คุณทิ้งไว้กับเขาครับแต่เขากลับมาหาคุณไม่ได้แล้วนะ6ดาบเขายังคงคิดถึงความรักสิ่งดีๆและคิดที่จะกลับมาครับแต่คุณเดินออกมาจากความทุกข์ความเสียใจความทรงจำที่มันเลวร้ายไปแล้วนั่นเอง ชั้นไพ่9ดาบก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีธนูหลายๆท่านเนี่ยที่มีปัญหาหรือเลิกรากันไปเนี่ย9ดาบหรือ Nine of Swords ครับจะมีการกลับมารู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เคยทำมันทำร้ายกันไปอ่ะชั้น9ดาบก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขามีความรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำเขายังคงคิดถึงคุณรู้สึกผิดบ้างนะยังมีการที่คิดแบบนั้นก็ถือว่าดีนะครับ และไพ่ใบต่อมาครับคือ Page of Wands มันคือการที่เขาเริ่มกลับมาสนใจคุณแล้วนะ ฉันช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านเนี่ยในเดือนธันวาคมคนรักเริ่มกลับมาสนใจเริ่มกลับมาแอบมองแอบส่งเริ่มกลับมาขอความช่วยเหลือหรือใครก็ตามที่ไม่กลับมาเนี่ยรอเขามีปัญหาก่อนเพราะเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเพราะเขามีปัญหาเนี่ยแหละและเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าเขาทำร้ายคุณด้วยอารมณ์ด้วยการที่ไม่ได้คิดดีๆแต่เด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าสุดท้ายพอเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาก็จะกลับมารู้สึกรู้ตัวแหละว่าไม่เคยน่าทำแบบนั้นกับคุณ ฉันเด็กถือไม้เท้าก็เลยมีการแอบมองแอบส่งกลับมาเรียกร้องความสนใจจากคุณกลับมาขอความช่วยเหลือคุณไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามนะครับชาวราศีธนูท่านเลย ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ออราเคิล แนะนำชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวาคมเลยว่า A moment regret ครับ อะไรที่มันพังไปแล้วที่มันเสียใจเจ็บปวดหรือความทุกข์ที่มีอยู่เนี่ยเราซ่อมมันไม่ได้เราแก้ไขมันไม่ได้แล้วบางทีอะเราก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมเราก็เก็บความทุกข์ความเสียใจเนี่ย มาเป็นพลังงานให้ดีกว่าเดิมประมาณนี้เก็บความทุกข์ที่มีเก็บความเสียใจเก็บการเสียใจเก็บความทุกข์ความร้องไห้การถูกทิ้ง มาเป็นพลังงานที่ซ่อมแซมมันดีกว่าเดิมชีวิตเราให้ดีกว่าเดิมดีกว่านั่นเองครับแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าอะไรที่เราแก้ไปแล้วเนี่ยก็อยากให้ลองแก้ดูก่อนนะถ้าแก้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปซ่อมมันแล้ว ถ้าเคยพยายามซ่อมมันแก้วที่มันร้าวแล้วอะไม่นานก็คงจะแตก แตกสลายกลับไปซ่อมยังไงก็ไม่มันเหมือนเดิมนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่ของพลังงานของชาวราศีธนูนะครับ ถ้าเกิดมีพูดผิดไปบ้าง ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะพอดีช่วงนี้อาจจะแบบไม่สบายด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ